สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของซีรีส์ใหม่ของ Marvel ที่ได้ประกาศทำมาแบบล่าสุดเลยนั่นเองนะครับผมเป็นส่วนที่ทำเป็น spin-off ออกมาจากซีรีส์ของ WandaVision แน่นอนเลยครับผมเราทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่า WandaVision เนี่ยไม่มีซีรีส์ต่อนะครับผมก็คือจบในซีซั่นแรกเลย แล้วเดี๋ยวเรื่องราวของ Wanda เนี่ยนะครับผมก็จะถูกนำไปเล่าเนี่ยในเรื่องราวอื่นๆแทนเช่น Doctor Strange อะไรแบบนี้นะครับส่วน Vision เองก็ถูกลอยแพไป ไม่รู้นะครับผมว่าจะมีเรื่องราวกลับมาเมื่อไหร่ แล้วก็จะมีการเปิดเผยถึงตัวเขามากน้อยขนาดไหน แต่ที่แน่ๆในตอนนี้นะครับผมได้มีการประกาศทำซีรีส์แยกเพิ่มมาแล้วนะครับผมที่จะฉายลงใน Disney Plus เนื่องจากตัวละครนี้เนี่ยโผล่มาแบบเนียนๆตลอดทั้งซีรีส์นะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามาเปิดเผยตัวในตอนท้ายถูกไหมว่าจริง ๆ แล้วตัวของเธอเนี่ยเป็นแม่มดนะครับผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับหน่วยซอสด้วยเลยด้วยซ้ำไป เรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งแบบปาร์ตี้ที่เข้ามาร่วมแบบใน องค์รวมของแบบซีรีส์ WandaVision นะเนาะก็เป็นอะไรที่แบบว่ามีเวลาเล่าเรื่องของเธอน้อยแล้วแบบคนชอบมากๆเลย เพราะว่าตลอดในเวลาที่เราผ่านมาใน MCU เนี่ยเราแทบจะไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเวทมนต์เลยถูกไหมแล้วอย่าง Doctor Strange เองเนี่ยภาคแรกอาจจะเวทมนต์ครับแต่ภาคสองเนี่ยโอ้เราไป multiverse กันเลย ไม่มีเวลาเล่าเรื่องเวทมนต์เลยซีรีส์ WandaVision เนี่ยก็เป็นเหมือนการเปิดโลกเวทมนต์ถูกป่ะว่าจริงๆแล้วพลังของวานด้าเนี่ยมาจากเวทมนต์นะครับผมแล้วก็เป็นเหมือนแบบเพิ่ง tap in ไปในโลกเวทมนต์ที่มันมีอะไรให้เล่าอีกมากมาย ก็ไม่มีที่เล่านะครับผมสุดท้ายมาเวลเนี่ยก็ต้องหาทางที่จะเปิดโลกเวทมนต์ออกมา ก็มากับตัวของ Agatha Harkness นี้ แล้วทำไมตัวละคร Agatha Harkness เนี่ยถึงน่าสนใจนะครับผมหนึ่งเลยนักแสดงแสดงเก่งมากๆครับตัวของแคทเธอรีนฮานเนี่ยก็จะกลับมารับบทเดิมอย่างแน่นอนละแล้วก็เรียกได้ว่าในตอนนี้ก็อยู่ในการพัฒนาเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผมแต่ยังไม่ได้แบบว่า final อะไรว่าจะฉายวันไหนหรืออะไรยังไง แต่ที่แน่ๆเป็นซีรีส์ลงใน Disney Plus อย่างแน่นอน ต่อจากนั้นเองเนี่ยจุดที่เจ๋งมากๆเลยนอกจากตัวของนักแสดงก็คือในตัวละครของ Agatha Harkness เองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มันไม่ได้เป็นคนแบบเลวแบบสีดำไปเลยอ่ะคือมันไม่ได้เป็นตัวละครขาวดำเหมือนสมัยก่อนแล้ว ในซีรีส์ Marvel ยุคใหม่ๆ หรือว่าหนัง Marvel ยุคใหม่ๆเนี่ยเราจะได้เห็นตัวละครที่เป็นสีเทาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทั้งฝั่งฮีโร่หรือเป็นทั้งฝั่งของตัวร้ายเองก็ตาม ตัวของ Agatha Harkness เองเนี่ยก็ได้ถูกเปิดเผยถึงเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังถูกไหมประวัติของเธอมาในส่วนหนึ่งแล้วนะครับผมก็เห็นว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นคนเลวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจนะครับว่า Marvel เนี่ยจะเล่าเรื่องราวของซีรีส์ตัวละครนี้ไปทางไหนและเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหน เพราะว่าในตอนนี้เองตัวละครของเธอเนี่ยก็ยังติดอยู่ที่ตัวของ Westview ถูกไหมนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเธอจะหลุดออกมาจาก Westview ได้เนี่ยต้องมีนักเวทคนอื่นจอมเวทคนอื่นเนี่ยเข้ามาแทรกแซงเรื่องราวนี้หรือเปล่าเราจะได้เห็นจักรวาลเวทมนต์ของ Marvel แล้วอย่างนั้นหรือเรื่องราวจะเป็นยังไงในตอนนี้ก็คงต้องรอดูกันวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวกันสั้นๆก่อนนะครับว่าในตอนนี้ก็มีการประกาศทำซีรีส์เพิ่มขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง จะออกมาสนุกไม่สนุกยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลย แต่ผมบอกได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้นั้น จะเป็นการเปิดโลกเวทมนต์เนี่ยของ Marvel แบบเต็มตัวเลยครับยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ